You can ask me anything.
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ที่ทำงานของเรานะครับ วันนี้ ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ครับไรมันนะครับ นี่จะพามาชมการขัดเงาขึ้นรูปนะครับ นี่ ไม้ตาลของเรานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขัดเงาขึ้นมานะครับ ให้มันเงานะครับ ให้มันเงาสวยนะครับ จากสีที่ เป็นสีธรรมชาติของเขานะครับ นี่เราจะใช้ผ้านะครับ ผ้าขัดนะครับ โดยใช้มอเตอร์นะครับ นี่ครับดินน้ำมันนะครับ สีขาวนะครับ ขัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับมอเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ดินน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับเราจะขัด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเงาขึ้นมานะครับเนี่ยแตกต่างกันนะครับ สี ตรงที่ขัดกับไม่ได้ขัดก็สีจะแตกต่างกันนะครับ ก็ ขัดไม่นานนะครับ เดี๋ยว ตรงกลางมันจะไหม้มันร้อน แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน นี่นะครับเราก็เปลี่ยนมาขัดฝั่งนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นเงาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีความแตกต่างกันครับนี่ ความเงาครับ แตกต่างกันนะครับ ระหว่างสองอันนี้นะครับ แตกต่างกัน ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เหมือนกันเลยนะครับสองข้าง ครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับไล่เบอร์กระดาษทรายนะครับ จาก กระดาษทรายที่หยาบนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเก็บงานละเอียด ขึ้นนะครับ ตอนแรกชิ้นงานก็จะออกมาแบบทรงกลมนะครับ แบบอาจจะเป็นรอย เหลี่ยมรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ อาจจะไม่กลมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ มาเริ่มเก็บนะครับ โดยการขัดกระดาษทรายหยาบนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ตั้งแต่เบอร์นะครับ 40 นะครับ แล้วก็ ไล่เบอร์ 40 เสร็จก็มาตามด้วย เบอร์ 80 นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนละเอียดนะครับ จนถึงขั้นแบบมันเนียนนะครับ เนียนนะครับ ถึงจะได้แบบ ออกมาเป็นกลมๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นแบบผิวแบบ มีเหลี่ยมมีขรุมีขระนะครับ แล้วก็เก็บชิ้นงานนะครับ โดยการปั่น ให้เป็นวงกลมนะครับด้วยใช้มือนะครับ อันนี้จะไม่ใช่งานกลึงนะครับ ถ้าเป็นงานกลึงก็ มันก็จะเร็วนะครับ แล้วก็ มันก็จะได้ความกลมนะครับ อันนี้งานทำขึ้นมือนะครับท่านผู้ชมก็จะออกมา กลมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปเก็บให้เรียบนะครับ ให้เนียนนะครับ แล้วก็มาขึ้นขัดกระดาษทราย ไม่โทษทีครับ มาขัดเงาให้สวยงามนะครับ ตอนนี้จะเป็นสีของเนื้อไม้นะครับ ที่ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเคลือบเงาลงแล็กก็จะ มีความเงางามเพิ่มขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ฉีด อันนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกครับ ก็เราก็ใส่ไปบ้างนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ แล้วก็ นำมาขัดด้วยผ้าขัดนะครับ สีขาวนะครับ ดินขัดก็จะเป็นดินสีขาวนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ขัดขึ้นรูปมันก็จะออกมาเงางามครับ ครับตอนนี้ก็ขัดให้ชม ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่จริงผมก็จะขัด2มือนะครับ พอดีผมก็ถือโอกาส ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ผิวงานก็จะออกมา เงานะครับ เงากว่าเดิมนะครับ จาก สีที่เป็นเนื้อไม้นะครับ จะเงาสวยออกมานะครับ จาก ที่มันออกสีซีดๆนะครับ นี่ครับใช้ ดินน้ำมันก้อนสีขาวนะครับ ดินน้ำมันก็มีหลายสีนะครับ มีทั้งสี น้ำตาลนะครับ สีขาวก็มีนะครับ นี่ครับเราค่อยขัดลงไปนะครับ อันนี้ผมขัดมือเดียวแล้วก็ถ่ายมือเดียวนะครับ ก็เลยปกติจะทำ2มือนะครับจะคล่องนะครับ จะออกมาเงาแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับชิ้นงานก็จะออกมา สวยนะครับ ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับก็ทำแบบถ่ายแบบช้าๆนะครับค่อยๆดูไปนะครับนี่นะครับออกมาเงาแบบนี้เลยนะครับ เป็นลวดลายของไม้ตาลนะครับ
Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets.
ก็พลิกด้านนะครับ สองด้านนะครับ ด้านแรกเสร็จแล้วต่อไปก็ด้านที่สอง สังเกตดีๆนะครับไล่เงาลงมานะครับจะมีเส้นรอยสีขาวนะครับเราก็ทำการเก็บนะครับ
นี่เลย ประมาณนี้นะครับ
ให้เนียนเรียบไปกับ
ทำสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ
ชิ้นงานเลยนะครับเส้นขาวๆรอบวงครับนี่นะครับลบออกนะครับให้มันเนียนเงาสวยเหมือนกันนะครับเรียบเนียนนะครับ
Secrets, no, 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 no secrets, no secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you,
หลายเครื่องอยู่นะครับเนี่ย ก็ทำแบบขึ้นเงาแบบง่ายๆนะครับเนี่ยวันนี้พามาชมแบบสเต็ปง่ายๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาชมอะไรนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามไปเลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับวันนี้เร่งงาน <laughs> นี่เลย